รีวิว patch อัปเดตวันที่ 23 กันยายน 2568 The Furious Patch ใหม่อัปเดตประจำวันที่ 23 กันยายน 2568 มีอะไรใหม่บ้างมารับชมอีเวนต์แรกครับกิจกรรมคูณ 2 ยกตู้ deco และคูณ 2 ตีบวก skill กิจกรรมนี้อยู่ตั้งแต่วันแรกที่เปิดเซิร์ฟจนถึงวันสุดท้ายที่ปิดปรับปรุงเซิร์ฟเวอร์ประจำสัปดาห์เลยครับ อัปเดต dungeon ใหม่ครับ Arcade Furious Park ครับ สามารถลงได้ที่ Village ครับ อยู่ตรงที่สนามบาส Furious Park ครับ ไหนๆก็คูณ 2 แล้ว อัปเดตไอเทมใหม่ครับ ในตู้ deco เป็นประดับสัตว์เลี้ยงครับของทุกตัวเลย status รีได้สูงกว่าดีกว่าและแลกเปลี่ยนได้ด้วยครับ ครับที่ต่อไปครับ อัปเดตเพิ่มเติมไอเทมใหม่ในกล่อง Bar X Random Box ครับ อัปเดตแก๊ง 9 ส่วนครับ status ดีทุกชิ้นครับ น่าใช้สุดๆเลยครับ อัปเดตต่อไปครับ อัปเดตที่ NPC Michelle Shader ครับ อัปเดตไอเทมใหม่ครับ Wing of Nephilim ครับ ระดับ Mystic ครับ ส่วนหลังครับ นอกจากนี้ยังสามารถหา drop ได้จากดัน Furious Park ที่มาใหม่ด้วยเลยครับ Wing of Nephilim ครับ สามารถนำไอเทมวัตถุดิบกิจกรรมมาแลกได้ที่ NPC Michelle Shader ครับ โดยมีทั้งหมด 5 สีครับ อย่างละ 100 ชิ้นกับเงินอีก 1M ครับ มาเพื่อแลกรับปีก 2 สีสวยๆ อย่างนี้เลยเลยครับ อัปเดตที่ร้านค้า MC Yuki ครับ เพิ่มแพ็คไข่เซน 100 ฟอง 60M ครับ แถมไข่การันตี 1 ฟองครับ เปิดได้รับ rare item ในไข่ฟองนั้นๆ ทันทีเลยล่ะครับ อะไรอัปเดตประจำ patch นี้ครับ มาสักทีครับ Matchmaking ครับ สามารถเล่นได้แล้วครับ ตอนนี้ครับ กดปุ่ม Matchmaking ครับ มุมล่างขวาเพื่อเข้าไปยัง Matchmaking Lobby ครับ โดยในปัจจุบันครับจะมีโหมดเฉพาะ 4v4 เท่านั้นเลยครับ ชวนเพื่อนเข้ามายังปาร์ตี้ในกรณีที่เพื่อนทำกิจกรรมอย่างอื่น ลงดันอยู่เพื่อนจะไม่สามารถรับคำเชิญได้เลยครับ เมื่อพร้อมแล้วก็สามารถกดเริ่มเกมรอสักหน่อยก็ได้เล่นเลยครับ ผู้เล่นที่ไม่สามารถกดปุ่มภายใน 40 วินาทีครับ จะลงโทษครับ เพื่อไม่ให้ผู้เล่นค้นหาห้องได้ใน ระยะเวลา 15 วินาทีก่อนกดได้อีก 1 ครั้งเลยครับถ้ายังไม่มีการจับคู่สำเร็จให้กดปุ่ม cancel เพื่อยกเลิกค้นหาแมตช์ได้ครับ ระบบจะเปิดให้เล่นตั้งแต่บ่าย3โมงจนถึง5ทุ่มของทุกวันเลยเลยครับกติกาแข่งขันครับ รูปแบบการแข่งขันเป็นแบบทีมระยะเวลาการแข่งขันใช้เวลาทั้งหมด 5 นาทีการออกจากเกมระหว่างการแข่งขันครับจะได้รับบทลงโทษดังนี้ครับสูญเสียค่า Manor Point ครับจำนวน 50 คะแนนสูญเสีย ZP ครับคะแนน ranking 100 คะแนนครับ 100 คะแนนนี้สามารถได้จากการชนะ 1 แมตช์เท่านั้นเลยครับสูญเสียเซนจำนวน 1 ด้วยครับโอ้โหกรณีที่ผู้เล่นหลุดระหว่างการแข่งขันครับผู้เล่นไม่สามารถกลับเข้าการแข่งขันได้ครับบทลงโทษเช่นเดียวกับการออกการแข่งขันอย่างจงใจด้วยเลยครับ Manor Point ครับจะ reset 150 คะแนนในทุกตีสี่ของทุกวันจะลดเหลือศูนย์ไม่สามารถจับคู่ได้ครับค่า ZP จะไม่ลดลงจากการแพ้ครับแต่ว่า rank ของผู้เล่นยังเป็น rookie อยู่ครับคะแนนเมื่อใดที่คะแนน ZP ลดลงจากการกระทำความผิด โดยคะแนน ZP สามารถปรับลดลงได้ต่ำสุดที่0คะแนนเลยครับหลังจากสิ้นสุดการแข่งขันครับเมื่อการแข่งขันสิ้นสุดลงระบบจะทำการส่งผู้เล่นเข้าสู่ห้องของตัวเอง ZP ครับเปลี่ยนแปลงขึ้นอยู่กับว่าทีมชนะหรือแพ้ในแมตช์นั้นๆเลยครับชนะจะได้ ZP เพิ่มถ้าแพ้จะเสีย ZP เลยครับค่า ZP จะเป็นตัวบ่งบอก rank ครับการจับคู่ระบบ rank จะเอาชนะผู้เล่นที่ rank สูงกว่าตัวเองมากๆ จะยิ่งได้คะแนน ZP มากขึ้นไปอีก แสดงว่ามีโอกาสครับสุ่มเจอ rank ที่สูงกว่าเราเนาะแล้วก็ถ้าเราชนะจะได้คะแนน rank เพิ่มขึ้นด้วยครับหมายเหตุทีมงานจะ reset ค่า rank ZP ของระบบนี้ทุกๆซีซั่นเลยครับ ของรางวัลที่ได้จากการเลื่อน rank ในการต่อสู้ใน rank นั้นๆครับ มีดังนี้เลยครับ ของใหม่ด่านใหม่ระบบใหม่ครับ เล่นพร้อมกันได้แล้ววันนี้ที่Zone 4 Extreme แล้วเจอกันสวัสดีครับ